มีอะไรนะครับ มีกอไก่อยู่ เปิดมาให้ดูหน่อย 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 นี่ตัวอะไร นี่อะไรลูก นี่อะไร นี่อะไร หมาป่า
ดึงมือโยย
อันนี้อะไรครับ บอกแม่กัน
ปู
อันนี้อะไรลูก
ปู
ตัวนี้อะไร กินหมู
เคมูเคมู
นี่อะไรครับ เอา
เคม
นี่อะไร
ู ปู เคมู
เนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ปู ไม่ใช่ปูอาบะปูอาบะ
ฮิปโปอ้าปาก อ่ะ
ปู
ตัวนี้อะไรครับ นี่อะไรบอกแม่ก่อน
ฮิปโป ฮิปโปฮิปโป
ครับ
ฮิปโปฮิปโป
อย่างอื่นนะ อย่างอื่น ขออย่างอื่นด้วย
อุชิปะอุชิปะ
นี่อะไร มีซิบ้า อ่ะ แล้วนี่อะไรหรอ
ยายโอ้ย ไว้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  ไว้